กระชายกิฟฟารีนนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่300ราคาสมาชิกอยู่ที่225 บาทนะคะ ถ้าคุณเป็นสมาชิกนะ ก็จะได้ซื้อสินค้าที่ถูกลงทานได้ต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากลดความแออัดของการอยู่สาขาคนจำนวนมากแอดมินก็เลยมาแพ็คที่รถนะคะ เตรียมส่งลูกค้า ร้านเราเพจเรานะคะ ก็มีสมาชิกอยู่ตอนนี้ 1,300 กว่ารหัสแล้วนะคะ ก็คือจัดส่งเราไม่มีสต็อกที่บ้านนะ เพราะว่าสินค้าพวกอาหารเสริมเครื่องสำอางของกิฟฟารีนเนี่ยนะคะ ก็คือ ผลิตกันไม่ห่างกันมากนะ เต็มที่ไม่เกิน3 เดือนนะคะ เพราะว่าถ้าเอามาสต็อกเนี่ยไม่รู้ขายได้เมื่อไหร่เนาะสินค้าก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้วันหมดอายุกว่าจะทานหมดเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีลูกค้ามีท่านสมาชิกเนี่ยที่สั่งในรหัสของตัวเอง แต่ว่าสมัครกับทีมเรานะคะ ก็จะ ไปที่สาขาแล้วเอาของสดใหม่มาเลย เพราะว่าที่สาขานะคะ จะมีรถคลังสินค้าจากโรงงานนะคะ มาส่งให้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง เราก็จะได้ของสดใหม่เลยนะคะ ก็จะออกบิลมาเป็นแบบนี้แล้วก็แพ็คส่งเลย ออกมาจากสาขาปุ๊บแพ็คส่งเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แพ็คที่สาขาไม่ได้ ลดจำนวนความแออัดของคนนะคะ เราก็จะแพ็คในรถเลยนะคะ แพ็คในรถเราก็ส่งเลย เพราะฉะนั้นเราจะได้ของที่สดใหม่นะคะ ไม่ค้างสต็อก นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็น Shopee Lazada นะคะ ไม่ใช่ทางบริษัท แพ็คให้นะคะ ก็เป็นสมาชิกนี่แหละ เปิดร้านแล้วก็แพ็คให้กันเองนะคะ อันนี้เราก็แพ็คให้ดูเลยนะคะว่า เนี่ยเราเพิ่งจะออกมาจากสาขานะคะ มีหลายสาขาทั่วประเทศ ถ้าเกิดว่าจะสอบถามเรื่องการทำบัตรสมาชิกลด 25% นะคะ ก็ได้เลย เช่นเนี่ย ราคาเต็มเนี่ย 4,000 นะคะ ราคาสมาชิก 3,300 ลดไป 700 เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสอบถามได้เลยนะ ถ้าสนใจนะคะ เราก็ออกมาจาก สาขาเลยออกมาจากคลังปุ๊บรถคลังมาปุ๊บเมื่อวานวันนี้ไปเอาของเลยแพ็คส่งพรุ่งนี้ลูกค้าได้สินค้าเร็วทันใจสดใหม่นะคะแอดมินส่ง สินค้ารอบเช้าเรียบร้อยนะคะ กรุงเทพปริมณฑลพรุ่งนี้ก็รอรับได้เลยนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ ก็ประมาณ 2 วันก็จะเร็วขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก่อนแพ็คลงไปนะคะ ก็ แอดมินเบลนะคะ ก็จะฉีดสเปรย์ตัวนี้นะคะ ใส่ไปทุกครั้งนะคะ ฉีดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ ลดรกนิดนึงนะคะทำงานจริงทำงานจริงนะคะ แพ็คส่งจริงสดใหม่จริง ไปรับมาจากสาขาจริงๆนะคะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ขับรถมาที่สาขาเลย ตัวนี้เดี๋ยวจะรีวิว ตัวนี้นะคะลด ผมหงอกผมฟูนะคะ ตัวนี้กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมด้วยแอดมินใช้เองเดี๋ยวจะแกะตัวใหม่ ตัวนี้นะคะ รับรองได้เลยว่าวันนี้ใหม่สุด ได้ของคนแรกเลยนะคะ ของการออกตัวสินค้าตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายกันก็คือ 7BC นะคะ เราก็จะกิน วันละ2 เม็ดสำหรับผู้ใหญ่ เก็บก่อนเก็บก่อน กี้มือไปโดนกล้องติดค่ะเพิ่งส่งของเสร็จสักครู่นี้เองรอบบ่ายก็จะมีอีกส่วนมากรอบบ่ายก็จะ ให้ระบบออนไลน์นะคะมาส่งแล้วก็แพ็คส่งให้ขนส่งมารับก็คือเราจะไม่รอบ่ายค่อยส่งทีเดียวอะไรเงี้ยคือรีบส่งตอนไหนได้รีบเลยให้ลูกค้าได้ของไวที่สุดนะคะ เมื่อแกะฝาออกมาก็จะเป็นในนี่ด้วยฝาฟอยล์แบบนี้นะคะแล้วก็มีกันชื้นกันชื้นถ้าเราให้เด็กนะคะทานเอาตัวนี้ทิ้งให้เด็กก่อนนะคะเนี่ยตัวกันชื้นเนี่ยเดี๋ยวเด็กไม่รู้ไปแกะเล่นนะคะก็ ไม่ค่อยดีนะคะห้ามรับประทานเม็ดก็จะลักษณะ ไม่ใหญ่ เด็กทานแค่1เม็ดพอนะคะรสชาติอร่อยมากผู้ใหญ่ก็2เม็ดนะคะร่างกายของเราต้องการแค่นี้นะคะอย่าหักโหมทานมากเกินไปวิตามินซีนะคะ ทุกอย่างเลยอย่าหักโหมทานมากเกินไปนะคะเพราะว่าจะเป็นนิ่วได้อันนี้เป็นผงที่เรียกนี้เป็นผงที่อยู่ในขวดนะคะ นี่ ลักษณะนี้ผู้ใหญ่ทาน2เม็ดวิตามินซีนะคะ1เม็ดคือ30มิลลิกรัม นะคะ1เม็ดมี30มิลลิกรัม ปริมาณต่อคนที่ต้องการต่อวันคือ60มิลลิกรัมก็คือ2เม็ดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แค่ได้รับวิตามินซีอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวชัดไหมเนี่ยมีโคลีนโคลีนก็คือดูแลระบบประสาทนะคะมีแคลเซียม วิตามิน B12 ก็ดูแลระบบสมองและประสาทนะคะกรดฟูริก ผงส้ม คือเราได้ทั้งวิตามินซีและวิตามิน B รวมนะคะโคลีน B รวมกับโคลีนเนี่ยก็คืออยู่ที่ระบบประสาทและสมองเลยนะคะก็ได้วิตามินซีครบด้วย ได้2เม็ดเนี่ยเราได้วิตามินซีครบ ที่ร่างกายต้องการต่อวันแล้วก็ได้วิตามิน B รวมแล้วก็โคลีนด้วยถือว่าคุ้มมากๆนะคะในราคานี้ มีสินค้าพร้อมส่งนะคะ ทักได้เลย